โอเคครับ วันนี้เราจะมาทดสอบนะครับว่า ใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดหน้ายางปิงปองได้ไหมนะครับ เรามาดูกันครับว่า ยางปิงปองของเราเนี่ยมันจะ เสียหรือเปล่า ยังเหนียวเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ อันนี้เราใช้แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือกันนะครับว่า ยางมันจะเสียไหมครับ มันจะระเหยช้านิดนึงนะครับ ไม่เหมือนน้ำเปล่าหรือว่าน้ำยาทำความสะอาดทั่วๆไปนะครับ จากที่สัมผัสดูคร่าวๆ ความเหนียวได้หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้นะครับ ไม่มีจิกแล้วนะครับ จึกๆไม่มีแล้วนะครับ โดยปกติยางจีนเนี่ยมันจะมีเสียง จึ๊ดๆจึ๊ดๆที่ยางอยู่นะครับ นี่ลื่นปื๊ดเลยนะครับ ลื่นปื๊ดเลยครับ เสียเลยนะครับ ห้ามใช้นะครับ ขอบคุณครับ